เข้ากันสักครู่ ตามใจครับคุณเอิงครับจะออกสายไหนก็ตามนั้นครับ เราตามเลยคุณเอิงตับเราตามล้อก่อนครับรอก่อนครับโอ้โหแล้วดูครับคุณโอ้ไม่ก็ถ่ายไปแล้ว โอ้โหแล้วมีแต่ตัวฆ่ากันเลยครับเราต้องเป็นตัวตัวเป็นตัวตายก่อนครับ
Next time, try to leave a dent.
เสียบไม่โดน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
Minions have spawned.
เจ็บ โอเคเปิดแบบเห็นแล้วนะจ๊ะ โอ้โดนอีกแล้วโอ้แล้วมิดฟอร์จูน โดนกันเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ย ไอ้พวกนี้นี่ ถ้าเกิดจะแม่นขนาดนี้ครับ มามา เอ้ยซินซาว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 แนวหลัง อืม ฆ่าได้ด้วยสกอร์ตัวนี้สองต่อศูนย์ครับมันต้องอย่างนี้ครับบอกแล้วครับว่า เราคุณเอิงเข้าเราเข้าตามแน่นอนครับ เอิงเข้าเราเข้าตามครับเรามีเรามีจุดหมายเดียวกันครับคือการเข้านั่นเองครับ ได้ไหมโอ้โหขาตัดได้ครับสวยงามมากแล้วเลี้ยวหน้าเข้าไปเสียบครับต้องต้องช่วยต้องช่วยครับ ต้องช่วยต้องช่วยงานนี้ต้องช่วยครับ ขาตัดต้องบอกว่าเสียบสวยครับแล้วดูโอ้โหสเต็ป แล้วเราไประเบิดนอกกรอบทำไมวะเนี่ย เออเรามีข่าวจะบอกครับว่า สำหรับใครที่อยากได้ตุ๊กตาทีโม่ครับกับทางหมวก League of Legends นะก็ สังเกตเราดูดีดูดูไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดการครับส่งมอบนะ เราจะจัดการครับมีของรางวัลแจกครับ แล้วคาตันครับเป็น double kill ของเลีโอน่านะตะกี้แล้วคาตันครับจุดเม็ดมะขามใส่ ใส่หัวทาง แอดดับไปครับ สกอร์ตอนนี้หกต่อศูนย์ครับแบบเราเรามาแบบเรียบๆเคียงครับ จุดเม็ดมะขามใส่เรื่อยๆครับ
Next time, try to
โอ้โหโดนปลาหลังแทบแหกครับอ้าวครับ นั่นแหละครับตายไม่เป็นไรครับตายไม่เป็นไรครับ ตายไม่เป็นไรครับตายไม่เป็นไรครับแอดเข้ามาครับแอดเข้ามา โอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวโอ้ยไม่ตาย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้ว ทำดีแล้วครับแต่ไม่ทำจะดีกว่าเอาไม่ใช่ครับของเราเอง <laughs> เราทำดีแล้วครับแต่ไม่ทำจะดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้สกอร์เป็นหกต่อหนึ่งครับเราเป็นคนเดียวที่ตายครับ <laughs> น่าภูมิใจไหมเนี่ย เราสินสาวเข้ามาครับหูเสียบไปไม่โดนรอดเฉยครับ แป๊บนึงรอก่อนรอป๋าก่อนครับ แอร์ก็ออกมาเป็นสายยิงครับส่วนดาเรียนี่ออกเป็นแท้งด้วยฟันด้วยครับส่วนนี้ออกมาเป็น ออกมาเป็น Vampiric Scepter อันแรกครับส่วนนิเดอร์ลีก็ออกเป็นสาย เอ พี แน่นอนครับ ตามสไตล์ของนิเดอร์ลีนะ เมื่อไหร่ใจเวลหกครับเรารอเราเลเวลหกเนี่ยเราจะระ ระเบิดหัวครับ มาเวลหกแล้วมาบวกได้แล้วมีมีของมีทุกอย่างครับ ยิงครับยิงครับ นี่คาตัสเนี่ยผมสไตล์ผมนี่แหละคาตัสอะ โอ้แล้ว Solar Flare มาครับสวยงามมากครับแล้วดูครับคาตัส คาตัสเข้าไปกลางวงอย่างนี้ครับเดินดุยดุยดุยเข้าไป เอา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 เลยครับเอาเลยครับยิงเลยครับ เราก็ บุ้มลัดช็อตเก็บไปได้ครับโอ้โห ตัวตายครับตัวตายไม่ว่าครับเราต้องสู้ครับ นี่ครับเป็นการเล่นคาตัสของผมแนวนี้ครับวิ่งเข้าไปตายก่อนครับ การวิ่งเข้าไปตายก่อนก็จะช่วยให้เราครับเกิดเกิดไวมากขึ้นนะแล้วก็สามารถฆ่าได้แล้วหู ulti มาลีโอน่าเสียบสวน ulti เข้ามาครับแล้วหูแล้วคาทาลีน่าครับเข้ามาปัดแล้วคิเซนโดได้ถึงสองตัวแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยเป็นทีโม่ครับที่เก็บซินเซาไปได้ครับส่วนลีโอน่าครับ ตามเช็คบินทางแอดไปได้แล้วซินเซาครับตามมาเก็บคาทาลีน่าได้ครับสกอร์ที่สามต่อสิบสองต่อสามครับ ดูช็อตตะกี้ลีโอน่าเข้าไปเสียบครับต้องเห็นแล้วว่าเสียบมันสวยมากมากครับ โหแล้ว shutdown เลยครับลีโอน่าโดน shutdown ครับ โอ้ยอยู่เราเราแอดแอดครับแอดเก่าครับ แอดอย่าเก่าอ่ะพี่นะจะเนาะโอ้โหเฉียวเฉียวเฉียวไปนิดนึง เฮ้ยธนูแอดมันก็แรงเหมือนนะเนี่ย มันเริ่มไม่มันเริ่มเจ็บแล้วครับมันเริ่มเจ็บแล้ว เข้าไปตายครับเดี๋ยวอาจจะเจอสายวอลหมอกครับ สายฟอกเก็ตฟอกเก็ตนะ คาทัสสายวอลหมอกครับ คาทัสสายใหม่ครับไม่ค่อยมีใครจัดครับ แล้วนี่ครับคาทาลีน่าครับไปแล้วคีโมโดนดาเลียสไล่หัวอยู่ครับแล้วดาเลียสกำลังจะตายครับดาเลียสขู่อยู่ข้างในวงแล้วก็เป็นคีโมที่เก็บดาเลียสไปได้ครับ บอกแล้วครับว่า เราจะไม่ยอมแพ้โอ้โห แล้วโซล่าแฟร์มาครับโอ้ยสวยเหลือเกิน เงียบกลางวงกลางวงไฟเข้าไปครับแล้วหูรอดตายครับมีการกดฮิวเข้ามาช่วยครับแล้วโซน่าก็ถ่ายป้อมมาเรียบร้อยครับ เรามาเจอเม็ดมะยมสังหารครับผมเนี่ยโอ้โหแล้ว เต็มหน้าครับ ปามาพอดี ระหว่างหางคิ้วเลยอ่ะ โอ้ยเจ็บ เจ็บใจมากครับ โอเคครับอือ มีอาการบอกมานาครับแล้วอีกสิบเก้าวิครับจะมีรีเควียมครับรอก่อนนะ สิบเก้าวิอันติครับสิบเก้าวิอันติ มีแล้วมีแล้วมีแล้วครับมีแล้วมีแล้วครับมีแล้ว พร้อมบวกครับเดี๋ยวเราขอต้องเราต้องเข้าไปก่อนหูแล้วนี่นะครับเข้าไปจัดการทาง ฟิโอล่าเลยครับโอ้โหแล้วนี่ครับซีเซนโซวิมาสวยงามมากครับแล้วนี่ครับโอ้ยกะ ทางดาเลียสครับดาเลียสพยายามหนีเอาชีวิตรอดหนีอาจารย์หนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหน แล้วก็โหตายแน่นอนครับ เออ บุ้ม เหมือนตอร์ปิโดลงครับ เรารออยู่แล้วครับเราอุตส่าห์เข้าไปขนาดนั้นครับอุตส่าห์ไล่เต็มที่ครับ โอ้แล้วโซล่าแปรมาสวยมากครับคีเซนโดเก็บไว้ได้แล้วกำลังจะตายครับ แล้วดูว่าอืมแล้วดูว่านี่ครับยิงแรกยิงไล่เหรอจ้าแล้วเป็น double kill ของคาตาครับแล้วก็ double kill ของแอดเช่นกันนะที่เก็บ ทั้งทางโซน่าแล้วก็คาตัสไม่ได้ครับแต่ด้วย skill passive ของทางคาตัสครับก็ เก็บไปได้เหมือนคืนไม่ได้เหมือนกันครับ บอกแล้วครับว่าเราไม่ยอมครับ ทีโมนี่โอ้โห ออกมาแบบยิงไวครับเอาติดพิษเยอะๆดูว่าปึ๊ก แล้วเลือดมันลดพวบพวบพวบเลยครับ ลาเขาเห็นครับโอ้โห คาทาลีน่าออกมาเป็นนี่นะครับ Haunting Guise ครับแล้วก็ Abyssal Scepter นะ ดูด ลดเกาะครับแล้วก็เพิ่มพลังเวทตัวเองนั่นเองครับ โซน่าครับออกมาเป็นชูรยาริเวอรี่ครับแล้วก็เอเทนครับอันโฮลิเกลนะแล้วก็โพโลสแน็คครับ พร้อมลุยครับเรากลัวที่ไหนอ่ะ นี่เดลีครับอยู่เฉยๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับขู่คาตัสเก็บไว้ก่อนครับนี่ครับ เราจะไปไหนครับสโลยครับสโลยโอ้โหไปเกาะกันเว้ยแล้วแอดแอดยิงใหญ่เลยแอดพ่อโอ้ย แอดพ่อยิงใหญ่เลยพ่อโอ้ยโอ้ยดูอันติครับ นึกว่าอันติ โอ้เขาสวดใหญ่เลยอ่ะแอด โอ้แล้วดูครับเข้าไปเก็บแอดได้ครับสำหรับดีโอน่าแล้วทีโม่ก็เก็บทางซินเซาได้ครับ ยอดมนุษย์จริงๆครับพวกพวกนี้ครับแล้วต้องชมครับ แล้วโอ้ my god ไทยเก็บ ดีเครื่องไม่สองครับ ชิวๆครับ แอดโดนสองทีครับครึ่งหลอดครับ ชิวๆครับบอกแล้วครับว่าชิวๆ เฮ้ยฮิว เราต้องการฮิวอย่างด่วนครับ จะตายเอาแล้วครับ โอ้โหแล้วคารีน่าครับเข้าไปเก็บได้ครับโอ้โหดาเลียสดึงมาแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตแอดให้ดีขึ้นครับเป็นแอดที่ตายไปครับ โอ้โหหลังแทบขาดครับ แล้วลีโอน่าครับโอ้โหซันไฟแคปก่อนเลยครับ โดนเม็ดมะยมดอกเดียวครับหายไปสามแล้วโอ้โห อ่ามาครับ มาครับเราก็เนี่ยครับกลางวงคาตัสสบายๆครับแล้วก็กด Requiem ซ้ำอีกหนึ่งทีครับ Requiem นี่ครับพ่อครับแล้วพ่อไม่กด Requiem ล่ะโอ้โห แล้วหู Solar Flare มาครับแล้วก็ปั่นใส่ทางนิลลีล่วงไปครับสำหรับทางคาริน่าครับ เย่
Destroyed a turret.
แล้วก็ตีป้อมครับน่าจะ จี จี ครับ ตายครับ Requiem จากหน้าบ้านครับไม่ต้องสนใจใครยังไงครับแล้วลีโอน่าครับเข้าไปเสียบทางดาเลียครับแล้วเป็นคาทาลีน่าครับที่เข้าไปปั่น ดาเลียล่วงไปครับแล้วก็ จี จี ครับ เรียบร้อยครับ ชนะ เย้ โอเคครับก็วันนี้สองเกมครับเนื่องจากเวลาล่าช้ามากครับเราก็เลยแถมแถมแถมแล้วก็แถมครับหัวหน้าเป็นสิบเพิ่งเห็นครับโอเค จบแล้วครับสำหรับ ที จี พี แอล Play With You วันนี้นะ League of Legends ครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะเวลาเดิมครับสี่โมงครับไม่น่า ถึง late มากก็ประมาณนี้ครับเราจะแถมให้นะ ขอบคุณมากครับ จี จี ครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณคุณออแคทครับคุณดาร์กเกรซ เอส เอ็น อาร์ ครับคุณดูจางนะคุณโอไมก็ไทยครับบาย พักทูครับคิวบาโน่ครับ เค พี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็คุณคิว คิว คิว คิวครับแล้วก็รัตพลรัตนพรบอดครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาก่อนก็สวัสดีครับ ชนะ